สวัสดีค่ะพบกับช่องอองอิงจิงเกลเบลเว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 ลวันนี้นะคะ เรามาที่ร้าน
ข้าวต้ม 1 บาท
ข้าวต้ม1 บาทนะคะ
สาขากลางเวียงเจ้าเก่า
สาขากลางเวียงเจ้าเก่านะคะ ทุกคนเรามากินข้าวต้มเขากัน
เฮ้ยอันนั้นมีอะไรอ่ะข้าวต้ม
มีข้าวต้มแล้วก็มีช้อนที่ใหญ่มาก ทุกคน
พี่ปิงเดี๋ยวของเขาหล่น แน็ก เออ หันมาหันมาแน็กคูซีน
เมนูอาหารก็น่าทานทุกอย่างเลยค่ะ มีภาพประกอบด้วยนะคะ หน้าแรกนี่เป็นเมนูยำค่ะ ยำปลาสลิด ยำรวมข้าวต้ม
ไร
ยำไข่เค็ม ยำวุ้นเส้น ต่อไปเป็นเมนูพะโล้นะคะ ใส่พะโล้ทอด หมูพะโล้ ไข่พะโล้ เมนูผัดผักค่ะ มีผักทุกอย่างเลยนะคะ ผักบุ้งผักกาด ขะแนง หมูกรอบ ผัดยอดทานตะวัน มะระ น่าทานมาก เมนูทอดค่ะ หมูทอด ปลาทอด ไก่ทอด อาหารทะเลนะคะ ปลาหมึกกุ้งทอดก็มี เมนูต้มค่ะ ต้มยำ แกงจืด เมนูปลานะคะ ปลาทอด ปลาเป็นชิ้นเป็นหม้อ ต้ม ก็มีจ้า ต่อไปนะคะ เมนูหมู เมนูไก่ เป็ด กุ้งก็ create ได้เลยค่ะ อยากเอามาทำแบบไหน ปลาหมึกนะคะ ทอด ผัด หอยลายผัดพริกเผา เมนูโปรดของเด็กๆจ้า เมนูรวมๆนะคะ แบบไข่ อาหารที่ทานกับข้าวต้มอร่อยๆ เมนูอาหารจานเดียว กะเพราข้าวผัดก็มี นี่เป็นรูปรวมของอาหารนะคะ บอกเลยว่าเห็นแล้วนี่อยากกินทุกอย่างเลย เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
มาแล้วค่ะน้องตอง นี่คือผัดผักบุ้งหมูกรอบ
ขนาดตา
แล้วก็ยำรวมข้าวต้ม
ไม่มีอะไรของเราเลยเหรอ
ขนาดตาไม่ชอบนะตาไม่ต้องกินทุเรียนเลยโอ้เบาอย่างน่ะเอา โจ
โอ้โหคำใหญ่มากปลาหมึกทอดกระเทียมของโปรด หอยลายผัดพริกเผาก็ของโปรด
เหรอ
ร้อนเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ signature ของข้าวต้มคือการใช้ตะเกียบนะคะ แล้วเราก็ จิ้มเข้าไปอย่างนี้
คนจีนเหรอเนี่ย
ข้าวต้มเขากินแบบนี้
สั่งแฮม
ปิงไม่หิว
ไม่มากินนี่มันย่อยง่าย
อืม เผ็ดลูก
ตาเป็นคนที่แบบ
ชิม ชิมไหมอ่ะ
ตาเป็นคนไม่ชอบข้าวต้มที่สุด
ปิงก็ไม่ชอบ
ยังไม่หิวเลยโอ้โห
แล้วตองก็ไม่หิวเหมือนกันนะ
ไข่
ตาก็ไม่หิวเมื่อกี้ตาผัด
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วเนี่ย
ถั่วใส่ไข่ ตาผัดถั่วใส่ไข่เนาะ
นะ
ตาผัดถั่วใส่ไข่
แอดดาวบูแม่รองเท้านักเรียนตองกับรองเท้าสีม่วงเนี่ยมันรุ่นเดียวกันเหรอยี่ห้อเดียวกันเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อน
ปลาอินทรีทอด
แล้วก็ไม่ต้องเอามาฝากยายเนอะ อืม
ยายบอกว่ายายกลัวมากปิงไม่หิวเลยนะรู้ไหม
โอ้โหกินข้าวเปล่าๆก็ได้เหรอลูกพี่ปิง
มันก็ไม่หิว มีกับอยู่
อ๋อ โอ้ตักอีกคำแล้ว
เผ็ดน้อย
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มาแล้วจ้าถ้วยที่สอง
น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดมากเลย
เอาจิ้มเลยลองจิ้มเลย เอานิดเดียวเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันลูก
น้ำจิ้มนิดเดียว
ยังไงบ้าง แซ่บเหรอ เอาเท่าที่กินไหว หรือว่าเอาช้อนใหม่ปะช้อนใหม่
ไอ้ไหนก็
ข้าวพี่ตอง
ที่ตาตั้งหัวเนี่ยแบบ
ถ้วยที่สอง ไหนอยากกินแบบคนจีนทำยังไงนะ
มันแสดงว่าแผ่นดินไหวเหรอ
น้องอันนั้นไม่เลยกระดาษ
คนจีนเขาชอบกินแบบเนี้ย
อืมนี่เอออันน่ะ
อันนี้กินสิโชว์หน่อย
เขาเคลียร์จากปาก
กินได้ไหม
โอ้โห
กินข้าวกับน้ำพริกเผาเนี่ยเหรอ โปรตีนหน่อยไหม เออเก่งเก่งปลาอินทรี เออ อ่ะเป็นไงบ้าง
ลองบอก
ไม่แบบนี้ ฉันเป็นนักอินเทนกินได้แต่ไม่ชอบ
อร่อยไหม
อ้าว แล้วจะกินข้าวเปล่าๆเหรอลูก
กินกับมันน่ะน้อง
เดี๋ยวต้องก็กินอันนั้นแต่ว่าต้องจะกินข้าว
เนาะ
เอางั้นวางไว้ให้ก่อนนะ
กินตากินกับซีฟู้ดนี่กินกันนี่น้องเนาะ
ใช่ใช่ ปิงปิงจะเติมเท่าไหร่เติมเลยเดี๋ยวพี่ลองจะ
เหงื่อแตกเลย
เอา ข้าวเพิ่มแล้วน้องตัก สองของน้องปิงโอ้โหแล้วกลับคืออะไรอ่ะทำไมกินแต่ข้าวอ่ะ
อันนี้คือกับ
จิ้มกระเทียมอร่อยนะไม่ลองชิมหรอ
อันนี้ลองจิ้มอันนี้ดู
ค่ะเผ็ดไหม
ใส่นิดเดียวลูก
นิดนึง
แล้วข้าวไม่มีแล้วอ่ะ เอาข้าวหน่อยปะ ช่วยพ่อหน่อยปะ มันเหลืออีกน้อยเดียวเองอ่ะ ช่วยพ่อหน่อย
ช่วยละ
อ่ะโอ้ยเก่งจังเลย เฮ้ยใส่ไปทั้งชิ้นเลยเหรอ เฮ้ยแล้วเคี้ยวได้เหรอ ไม่เหนียวเหรอลูก
หนังนิดนึง
ได้ อ๋อ โอ้โห กินข้าวไม่เห็นอย่างนี้เลย ที่บ้านอ่ะ ไหวไหม ไหวไหม ไหวเหรอ สู้ไม่สู้ โอ้ยกินข้าวเยอะมากเลยนะวันนี้น่าจะกินเท่าๆกับพี่ตองเลยนะ แม่แบบเซอร์ไพรส์มากเลยน้องปิง
อาจจะน้ำหนัก24ก็ได้
โอ้ถ้าวันนี้ไปชั่งน่าจะถึงแล้วค่ะ ปลาอินทรีนะคะเป็นไงบ้าง
ปลาชิ้นนี้ผูก ชีวิตไว้กับเส้นเชือกเดียว
เป็นไง ติดใจแล้ว
ในกาแฟ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ตั้งถึงแป๊บนึง